ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคลิป ที่จะทำให้ Quick Look ใน Mac ของเราอยู่ใน mode ที่เรียกว่า X-ray Mode นะครับ ปกติเวลาเราเลือกโฟลเดอร์แล้วเรากด Quick Look มันจะแสดงไอคอนขนาดใหญ่แล้วก็ข้อมูลของโฟลเดอร์อีกนิดหน่อยอย่างอย่างที่เห็นใช่ไหมครับ แต่แค่ด้วยการพิมพ์ command นิดหน่อยใน Terminal มันจะทำให้ Quick Look ของเราอยู่ใน mode X-ray ซึ่งผลจะเป็นยังไง เราลองมาดูกันนะครับ วิธีการก็แค่ให้เปิด Terminal ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์โค้ดนี้ลงไป จากนั้นก็ Enter สั่ง Restart Finder หลังจากนี้ทุกครั้งที่เรา Quick Look Folder เราจะเห็นไอคอน โฟลเดอร์เปลี่ยนไป มันจะสามารถแสดงไอเทมต่างๆ ที่มีอยู่ในโฟลเดอร์ และแถมยังมีแอนิเมชันก็คืออย่างที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ไอเทมในโฟลเดอร์จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คล้ายๆสไลด์ ถ้าเราลอง get info ทั้งหมดดู ก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับ อาจจะเป็นแค่ Candy Eye แต่ก็ทำให้เท่ไปอีกแบบ